สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ PRODx Academy แล้ววันนี้เราจะมาทำผลงานชิ้นนี้กันครับ สวัสดีครับ ผมเนสนะครับ Cinema โฟร์ดี Week นี้ก็จะมาสอน short key ที่สำคัญที่ใช้บ่อยๆนะครับ จริงๆมันอาจจะมีเยอะกว่านี้แหละ แต่ว่าที่ผมใช้เนี่ยก็จะมีแบบคร่าวๆ ไม่กี่ตัวประมาณแบบ สิบถึงสิบสอง ตัวนะครับ เดี๋ยวเราจะมาไล่ทีละตัวว่าที่ใช้บ่อยๆเนี่ยมันมีอะไรบ้างแล้วคีย์ลัดที่จำเป็นต้องรู้นะมีอะไรบ้างนะครับ มาเจอตัวแรกเลยครับ ตัวแรกจะเป็นกด V ครับ กด V จะเป็นการเรียกคำสั่งต่างๆ ขึ้นมาครับ จะเป็นโหมดต่างๆ select อะไรเงี้ยครับ สมมติว่าเราจะเลือกใช้การคุมพื้นที่แบบการลากเนี่ยก็ใช้ได้ครับ กดตัว V มันจะมีฟังก์ชันต่างๆ ขึ้นมาให้แบบเลือกใช้ได้เยอะมากอย่าง View ครับเปิดเป็น Line หรือว่าเปิดเป็น Quick Shading หรือว่าโปรเจกต์อันนี้จะใช้บ่อยมากครับในการสลับโปรเจกต์ระหว่างแบบสมมติว่าเราเปิดอันนี้ทิ้งไว้เงี้ยแล้วเราอยากสลับไปอีกโปรเจกต์หนึ่งเราก็กลับมาได้ประมาณนี้เลยครับตัวการกด V ครับเป็น Manager ฟังก์ชันคร่าวๆให้เราได้นะครับต่อมาจะเป็นตัว Control R นะครับ Control R จะเป็นการ Preview Render ในโปรแกรมก็คือเป็น Preview ให้ดูปกติในโปรแกรมนะครับยังไม่ได้ Render จริง แต่ว่าถ้าเป็น Shift R เนี่ยจะเป็นการ Render จริงอ่ะ Control R กับ Shift R จะแตกต่างกัน สรุปคือ Control R เอาไว้ Preview ในโปรแกรมดูก่อนว่า Render ไปจริงแล้วมันออกมาเป็นยังไงนะครับ แต่ Shift R ก็คือ Render จริง ๆ เลย ต่อมาเป็น Control D ครับ Control D เนี่ยจะเป็นการเปิด Project Setting นะครับ ก็จะมีพวกการ Set Frame Rate Dynamic ต่างๆ หรือว่า Gravity อยากให้มันแบบตกแรงตกน้อยขนาดไหนอะไรเงี้ย ตรงนี้ต้องมาเซตได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยผมจะเซตที่ Frame Rate ครับ เพราะมันจะถูกเซตมาที่ สามสิบ ใช่ไหมแต่ปกติผมใช้ ยี่สิบห้าเงี้ย ผมก็จะกด Control D แล้วก็เซตไปเป็น ยี่สิบห้า เลยก่อนเริ่มงานทุกครั้งนะครับ ต่อมาเป็นกด N ครับ ในคอร์สเรียนที่ผมสอน Basic Cinema โฟร์ดี เนี่ยจะมีบอกให้กด N N B N A Y ใช่ไหมมันก็คือการปรับ viewport อีกอย่างหนึ่งนะครับ มันจะมีพวกเอ่ออย่างกด F เนี่ยครับ hidden line ซ่อน line ทั้งหมดหรือว่ากด G โชว์แค่ line กด H โชว์แค่ wireframe อะไรครับ จะเป็นการแบบว่าควบคุม viewport คร่าวๆของหน้าต่างที่เรากำลังทำงานอยู่ แต่ถ้าเป็นกด M กด M จะเป็นโหมดของ modeling นะครับ ก็คือจะเป็นการเลือก shape แบบ edge cut iron mirror พวกเนี้ยครับ ลองมาดูคร่าวๆว่าในนี้ที่เราใช้บ่อยๆเนี่ยมันคืออะไรแล้วลองจำคำศัพท์ดูครับเผื่อแบบว่าเราต้องการใช้ plane cut อย่างเงี้ยก็คือกด M J Y Y เลย มันก็จะได้ plane cut เลยนะครับ มันจะเป็นฟังก์ชันของ Cinema โฟร์ดี ที่แบบว่าถ้าเราศึกษาแล้วก็จำมันนะมันจะเรียกออกมาใช้ได้ไวมาก หรือเราสามารถเอาไปเซตกับ macro ที่เมาส์ก็ได้ ถ้าเกิดว่าเมาส์ใครมีหลายปุ่มเงี้ยเซต macro ได้ ถ้าเราใช้ plane cut กด M J ใช่ไหมเราเซตปุ่ม M J ที่เมาส์ปุ่มเดียวเลย กดปุ๊บมันก็จะเป็น plane cut เลย อะไรที่เราใช้บ่อยๆก็จะใช้งานได้ไวมากขึ้นนะครับ ต่อมาเป็น Shift C ครับ อันนี้ใช้แบบบ่อยมากนะครับ Shift C มันจะเหมือนปลั๊กอินหนึ่งของ After Effects ที่ชื่อว่า เอฟ เอ็กซ์ Console นะครับ ถ้าใครเคยใช้หรือโหลดมาใช้เนี่ย มันจะมันจะทำหน้าที่เหมือนกันเลย ก็คือสมมติว่าเราอยากเรียกอะไรสักอย่างขึ้นมาเนี่ยครับ อยากทำ sphere อยากเรียกตัว sweep อย่างเงี้ย หรือว่า subdiv เนี่ยครับ เราก็เลื่อนลงมากดก็คือแบบ search กด enter กด enter มันก็จะ add เข้ามาในนี้ได้เลย ซึ่งมันจะไวมากถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้ตัวเนี้ยเราก็ต้องต้องมานั่งแบบคลิกตรงนี้เปิด sphere คลิกตรงนี้เปิดหาโหมดต่างๆ แต่ถ้าเกิดว่าเราจำชื่อเรารู้ชื่อเนี่ยสมมติว่าเปิดแคปซูลก็ Shift C แคปซูลก็มาเลยนี่ครับมันจะไวมาก อันนี้ต้องใช้บ่อยๆพยายามใช้บ่อยแล้วก็จำคำศัพท์ว่าเครื่องมือแต่ละเครื่องมือเนี่ยมันใช้ชื่อว่าอะไรบ้างนะครับ ต่อมาจะเป็นการคลิกเลือกโหมดครับผมโหมดการที่เราจะให้ ตัวเครื่องมือหรือว่าพวก parametric หรือว่า deformer เนี่ยไปอยู่ข้างในโมเดลนะครับ มันจะมีการคลิกที่แตกต่างกันบวกกับการกดคีย์ลัดกด Control หรือ Alternate มันจะต่างกันนะครับ สมมติว่าถ้าเราคลิกตัว parametric ตัวหนึ่งใช่ไหมผมกดธรรมดา มันจะมาอยู่เหนือ layer ถูกไหมครับ กดธรรมดามาอยู่เหนือ layer นะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ผมกด Control ค้างไว้เนี่ย มันจะมาอยู่ด้านล่าง layer ที่เราเลือกไว้นะครับ ถ้าเราไม่ได้เลือกกดอยู่ด้านบนครับ แต่ถ้าเราเลือกไว้กด Control ค้าง มันจะมาอยู่ด้านล่างที่เราเลือกไว้ แล้วก็ถ้าเราใช้ parametric พื้นฐานก็คือเครื่องมือสีเขียวมันจะต้องอยู่เหนือตัวโมเดลใช่ไหมก็คือโมเดลไปอยู่ข้างในตัวสีเขียวแหละ ซึ่งเราจะทำได้โดยการกดตัว alternate แล้วก็คลิกที่ parametric นะครับ ตัวโมเดลเนี่ยมันก็จะอยู่ในนี้ให้โดยอัตโนมัติเลย แล้วเราก็ทำการสร้างผลงานได้เลยนะครับ แต่ถ้าเราใช้พวก deformer เนี่ย พวกตัวเครื่องมือสีม่วงเนี่ย เราต้องกดให้มันมาอยู่ข้างใต้ใช่ไหมถ้าเกิดว่าเราไม่ได้กดคีย์ลัดใช่ไหมมันก็จะเป็นอย่างนี้เราเปิดขึ้นมาอยู่ข้างบนจับลากใส่ มันจะเสียเวลาแบบนิดหนึ่งถ้าเกิดว่าเรากดตรงนี้แล้วกด shift ค้างไว้เราเลือกมันจะมาอยู่ข้างล่างให้เลย โดยที่เราไม่ต้องมานั่งลาก เท่ากับว่าถ้าเราอยากให้โมเดลเนี้ยไปยัดใส่อะไรอ่ะ กด alternate ค้างไว้แล้วคลิกโมเดลมันจะอยู่ใต้นั้นเลย โดยที่เราไม่ต้องมานั่งลาก แต่ถ้าเราอยากให้โมเดลอยู่เหนืออะไร หรือว่าเอาตัวที่เราเลือกเนี่ยมาอยู่ใต้โมเดลเนี่ยกด shift ค้างไว้ มันจะอยู่ใต้โมเดล อันนี้คือคำสั่งที่ใช้บ่อยมาก ก็คือทั้งหมดเนี้ยที่ผมพูดมาในคลิปนี้ก็คือเป็นคำสั่งที่แบบใช้บ่อยมาก แล้วแต่ละเครื่องมือเราอาจจะต้องไปจำคำศัพท์หรือว่าไปศึกษาดูว่าเครื่องมืออะไรที่ใช้บ่อยๆตอนที่เราทำงานเนี่ยมันจะมีบางเครื่องมือที่แบบใช้บ่อยมาก แต่ผมอยากให้แบบว่าใช้บ่อยก็จริงแหละ แต่พยายามจำชื่อมันนิดนึงหรือว่าคีย์ลัดต่างๆ เช่นแบบเราเอาเมาส์ชี้ใช่ไหมมันคือ spline plane อย่างเงี้ย ปกติเราไม่ได้จำชื่อเอ้ย pen tool วาดเฉยๆเราคลิกแล้วก็ลากเนี่ยมันจะไม่เกิดการจำว่าเอ้ยตกลงเครื่องมือนี้มันชื่ออะไร แต่ถ้าเกิดว่าเราไปจำว่าเอ้ย spline plane ใช่ไหมนี่เลย shift C spline plane ได้เลยอะไรเงี้ยมันก็จะมาขึ้นมาเลยแล้วเราก็เลือกได้เลยนะครับประมาณมันจะไวกว่าที่เราต้องมามานั่งคลิกหรือว่าอะไรต่างๆ ลองประยุกต์งานแล้วก็ทำให้แบบว่าสังเกตพฤติกรรมตัวเองว่าใช้อะไรบ่อยสุดแล้วก็ลองพัฒนาตัวเองให้แบบทำงานได้ไวขึ้นนะครับเพื่อที่เราจะได้ save เวลาด้วยแล้วเราจะได้เอาเวลาไปทำอย่างอื่นได้ด้วยนะครับเผื่อแบบใครโดนงานพงงานเผาเงี้ยต้องส่งพรุ่งนี้อะไรเงี้ยอันนี้มีประโยชน์มากนะถ้าเกิดว่าเราร่นระยะเวลาตรงนี้ได้แบบนิดนึงนิดนึงนิดนึงแต่ว่ามันเป็นนิดนึงที่แบบหลายส่วนมากๆอ่ะมันจะทำให้แบบเราได้เวลาคืนมาเยอะมากแล้วเดี๋ยว week หน้าเรามาสอนอะไรเกี่ยวกับ Cinema โฟร์ดี เจอกัน week หน้าครับขอบคุณครับ